สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องอนุวัตศูนย์หนึ่ง Channel นะคะ
เขามันจะตัวก่อนแล้ว
เออก็เดี๋ยวค่อยเอาไปไปมาเร็ว
ไป
เอาไล่ไหนเนาะ
โอ้มีรายชื่อด้วย
อืม
พลอากาศพลอากาศตรีพินิจคุณอุไรโถมเชิดโถมเชิดโถมเชิด
อืม
อืมนะอ่านผิดอ่านถูกนะงานเข้าเลยนะผมเชิด คุณติ่งอุบลวินิจผล
ค่ะ
วารีโรเซนนาวนาวเออร์หรือลาวเออร์
นาว นาวเออร์สองสองสองเตียง
ก่อนแป๊บนึง
ของพี่วรีสองเตียง เห็นพี่อนุวัฒน์บอก
อ่ะปุ๊
แล้วก็
ยกให้ของหนักๆต้องปุ๊
อ่ะเด้อพี่น้องมันหนักอยู่เด้อพี่น้อง
ช่วยกันช่วยกัน
ของเบาต้องลุงพล
โอ้โหเออจานมาจาน
เอาไล่ไหนนี่มันนอนนอนมันนอนได้บ่
ตะแคงเหรอเออตะแคงเหรอ
ตะแกรงอย่างนั้นเหรอ
ตะแคงนั่นแหละ
เออ
เดี๋ยวยืดหนึ่งมันจะพอดีหรอ
ทางนี้ละทางไหนคือเก่าเบิดละ
บอกยังว่านอนลงมันสิพอดีนะเออลองดู
ไปเบิ่งดูน้องมึงดูสันน่ะ
ถ้านอนมันจะยกลำบาก เดี๋ยวนะ
ไม่ไม่ลำบาก เสืออยู่แล้วมันจะลำบากไงเสืออยู่แล้ว
พันโทรโคง
อู้นอนพอดีเลย
พอดีเนาะ
เออ
โอ้เอามาอีกหน่อยนึงใช่เออให้การเลย
ออกแห้งหน่อยไหมผู้อยู่ตรงเทิงนั่นน่ะ
ขาขา ขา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 
อ่ะเนาะ
อ่า
มาพี่น้อง
ช่องต่อไป
พี่น้องลุงใจเย็น โอ้โห
เอายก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 
ไม่พอดีคุยเจ็บขาไปเลย
โอ้ยเสือออกแรงคนเดียววะเออเออเออ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เออ ขาขาตอนเขาเอาลงหนักนี้ไหม
อ่ะโหหนักอะเออมัน
ดีตายปะ
มันเตียง
เราเราถอยห่างนะเพราะว่าพูดออกคนเดียวทั้งนั้นน่ะหายห่วง
พูดอยู่แล้วมันบอก
ไม่ได้แล้วต้องเอาลงด้วยกัน
อ้าว
จะได้จับเอ้ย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 
อ้าว
บ่มีแหงแล้วบ่มีแหง
เอ้ย
เอฟเฟกต์
เออ
เอาพี่น้องเลย
นะไม่เป็นไรคนสองรอบ
มาปะ
เอ้ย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 
ว้า
เอาเลยเลยพวก
เอ้ย
รถเสียบเล่นมาใส่นี่
โอ้
เอ้ยเอ้ย
เอารถเก๋งเสือมาใส่ครับนั้น
โอ้นู่นนู่นลุงพันธุ์นู่นใส่ด้วย
เอาไปให้เขาหมดเลยเด้อครับ
ได้เพราะเขาเปิดจะไปต้องเปลี่ยนเปิดสมมติช่วงที่เขาอยาก
ของ ใส่ในกล่องกันละ
อันนี้รอก่อน แล้วเราก็จะลุงช่างก็จะพาไปมอบ
หมอให้เอาใส่นี่นะอย่ายัดใส่นั่นเอาใส่ในเตียงนี่ก็ได้นะ
มอบเตียงนะคะ ให้กับรพสต
ลูกกระดาษมันแม่นว่าเราจะยัดไปเถอะเดี๋ยวนี้
นะคะ ซึ่งมีผู้ใหญ่ใจดีมอบเตียงมานะคะผู้ใหญ่ใจดีเนาะนะคะก็มี
เอาไว้ในเตียงนั่นละเอาไว้ในกล่องนั่นละปัญญามีเมียหลายคนมันไปขึ้นยากปานนี้ไม่อยู่กับเรือรถชิดแล้วไปเรียกชิดมาไปปากแปรมายัง
ออกออก ออกไปข้างนอก
ไปกินข้าว
ไป
ที่เรียนแกมาจอดตรงนี้
กินข้าวได้
เอาอยู่นี่มีเขาวกินบ่
เออ ก็ไม่เข้ามาตรงนี้นะ
อ้าว
เอาอะไรมาเนาะ
กลับมาเสร็จแล้วนะคะ เอาลงไหมยกไหม
ดาดา ดาดา
ดาด้าไม่ทัน
นี่ไง
ได้ยกไหม
เขาไว้ให้ดาดายก
อ๋อ ยังเหลือไว้ให้ดาด้าอยู่เนาะ
จ้า เอ๊ะ ดาดายกกับใคร
โอ้นั่นน็อตมันหายแล้วเนี่ย
เตียงนี้น่ะ ใครก็ได้ ที่รู้ตัวว่าหล่อ อุ้ย
สวยไม่ได้บอก
โอ้มันก็รอว่าประเทศอะไรเท่า
เออ
ทำไมต้องหล่อด้วย
เอ้ย
แม่นบ่บ่เหลือน้อยบ่บ่เหลือหน่อยแล้วบ่
เอาเขียนอะไรมันจะหัวหายเนาะ
ก็ว่าอย่างสั่นแล้ว
สาธุอนุโมทนาบุญ
ถ้าพูดออกเฮียเนี่ยเอา
เอาแล้วโทรศัพท์ตกโทรศัพท์ตก
เลย
โอ้โห
โอ้ยด่า
โทรศัพท์ดาด้าตกแล้ว
มือไม้เจ้าอย่าสั่นเท่าป่านนั้นไหน
นี่แหละ FC ทำไมโทรศัพท์ถึง
เจอลุงพันธุ์ดึกก็มือสั่นเห็นคนหล่อแล้วมือ
ดู ดูลุงดูลุงช่างดูลุงช่างสิอึ้งเลยดูช่างอึ้งไม่น่าเลย
ก่อนกับบุจักทางไปว่าสิไปแนวใดมาแนวใด
ช่างอึ้งเลยอะ
มันทำไมเป็นแบบนั้น
แม่ใส่เกียร์ตรงนี้แล้ว
แม่ดา ใส่อย่างเงี้ยมันไม่โอเคค่ะ
อ่ารถพ่อเปามาแล้วลุงนี้แบบนี้
ต้องแบบนี้ค่ะนี่
ยังไงใช้รถคันนี้ก็ได้
เนี่ยรถพ่อเปามาแล้วพอดีเลย
รถคันไหน แม่ดาเชื่อไหม แม่ดาเชื่อไหม
มันดับไปต่อหน้าต่อตา
เนี่ย
ทั้งๆที่ไม่ร้อน
ของคอยก็เพราะ อันนั้นแหละค่ะ นี่เนี่ยเนี่ย
สิบมาให้แค่สูงสุดแค่สิบเก้า
นี่ก็เพราะอย่างนี้แหละ ค่ะ
ค่อยน่ะชอบแบบหมุนดีกว่าค่อยไม่ชอบแบบนั้นอ่ะ
ใช่นี่ค่ะเพราะว่ามันต้องมี
อันนี้สองเมตรเลยครับ
อืม
แบบหมุนนะ
ขึ้นมา
แบบนั้นค่อยไม่ถูกสเปคเลย
คะแล้ว
มาแล้ว
อ้าวกาแฟมาส่งถึงที่เลยนะ
อืม อันนี้
มัดชิ้นเลย
อะไรนะแม่ออฟ
ฮะ
โอ้
ปา
โอ้
เอาคิวมันยาวบอกคนหลายบอก
คนหลายมองหามีเปิดดิ
อ๋อ
ของคุณลุงอันนี้
ครับ
คุณคนฝากซื้อตัวนี้ของไทยบ้านนอกนี่โอเค
ได้ล้านได้ยัง
เอา
ซื้อมาฝากอยู่ไหน
ขอให้ผมพร้อมบอก
จ้า
ได้ล้านได้นี่
โอ้สาธุสาธุขอบพระคุณอย่างสูงให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งวัดโต้จะกดด้วยจ้า
โอ้ ย โอ้สาธุค่ะ
แล้วพรุ่งนี้มีอีกนะ
ให้พอเราน้ำหยาดด้วยไหมเนี่ย
โอ้โห
ตัวตัวนี้บอกคือ
โอ้โห
เดี๋ยว
โอ้ยเราดีอกดีใจแล้วเรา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 จะกินยังไงเนี่ย
พรุ่งนี้เขาก็อยู่ที่ไร่ภูหลวงแล้วเจ้าก็ได้
อยู่ไกลเลยเนาะ
เขาจะกลับแล้ว
เออ
โอ้ยหอมหอม
เออมอง
หอมหอมมาสั่น
กาแฟขาวนะ
เออคุณละ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยขอบคุณหลายๆด้วยเลย
จักบาทอันนี้ ปั้นเลยค่ะ มาแล้ว
ถอยมาเลยครับรถอ่ะ
อ่า
อ๋อทดสอบเครื่อง
เครื่องก่อน อ๋อจอดนี้นะ
อ่าก็จะมีนางแบบเรานะฮะนี่ค่ะปาดาเนาะ
เขาเรียกว่าอาสาสมัคร
อ๋ออาสาสมัครเหรออ๋อ
ไม่ใช่นางแบบ
อ๋ออาสาสมัคร
โอ้โอ้ใช้คำพูดผิดแล้วนะ FC
นะฮะเดี๋ยวนะพี่อนุวัฒน์จะลองเครื่องวัดความดันนะฮะ
อ๋อขึ้นเลยเหรอ เดี๋ยวนะ
อย่าไม่ไม่เจ้าจะขึ้นได้บ่เดี๋ยวนี้
เอานี้ออกก่อนงั้นเอานี้ออกก่อน
อ๋อไม่ขึ้นก็ได้ค่ะ
นอนเลยครับนอน
ป้าดสร้างว่า
นี่หมุนหมุน
อีพ่อ
นอนทางนี้
อีพ่อเต็มดาก
พอเป่ารู้ด้วยวิธีใช้
โอ้ย
อะกับข้าว
เอามีฮอดกับข้าวถามกับข้าวบอม
ดูนะ
งดอาหารอยู่
งดอาหารอยู่
เออ
ใส่ใส่ทานก่อนนะใส่ทานสี่ก้อนนะครับ
เอาบันทึกสมุดมาจดเขียนไว้นี่อาหารอ่อนเนี่ยงด
เอาไม่ลุงชันเหมือนอะไรรู้ไหมเหมือนเหมือนเหมือนคนที่
ไม่รู้ไงเราจะได้รู้ไหมของมันดีไหม
เวนเปลเวนเปล
เอาเอ็นลงเอ็นลงคนป่วยนะพอยัง
เออ
งดอาหารรอห้องผ่าตัดว่าง
เอาผ่าทัดพ่อมาเนี่ยโอ้
วัดนะเครื่องวัดนะ
เอามันมันต้องมีสายเลย
ทดลอง
เอาสายออกมาก่อน
คือคือแต่คุณหมอใส่สุดสีขาว
เออพี่วัดเหมือนเด้นี่
โอ้ยอันนี้ก็ย่างดูแถเอามีฮอกข้าวมีฮอกข้าว
เลยพี่
เอาก็มาแกงเนี่ย
ตอนนี้งดอาหาร
เขาใส่ตรงไหน
ตรงนี้งดอาหาร
อันนี้คืออาสาสมัครเนาะ
เอาเทียบในหูเอาไป
เดี๋ยว
คนไข้อย่ายิ้มแม่เลย
ใส่กับหมอ
เหมือนมาก
อ๋อมีฮอตมอนพอดี
หมอนอีกหมอนอีกโอ้โหแผนกเปลฮะดูแลลูก
โอ้ย
คนไข้อย่างดี
ขวดนั้นเข้ามาทำไม
อายาขวดโซด
จะให้น้ำเกลือเหรอ
ขอบคุณค่ะ
ให้โซดาไม่ใช่น้ำเกลือ
อย่างน้อยจะต้องเข้าน้ำเกลือก่อนนะ
เอา เราก็ต้องแสลงนะเราไม่ให้น้ำเกลือเราให้โซดา เอาใครเอาไปโซดาค่อยอะ
เดี๋ยวคนคนไข้นี่
โซดาอยู่นี่
อาหารที่โรงพยาบาลต้องข้าวเหนียว
มาแล้วครับนี่ ขึ้นแล้วนะครับ
จะไปไหน
ขึ้นแล้วนะครับ
ฮะ
ค่อยจะไปร้านกาแฟเขาเด้
กับไอ้ที่เราโซดาไปใส่
มันไขมันน้ำเมื่อขั้นมา
เมื่อไหนกันซื้อมาไม่ร้านกาแฟได้
อ่ะ
เอาเลยค่ะ
อุ้ย
วัดแล้ววัดแล้ว
ความดันดีนี่
เท่าไหร่
ความดันแค่ร้อยเก้าเอง
ความดันทุรัง
โอ้สุขภาพยังดีอยู่
เห็นไหมร้อยเก้า
เป็นใบเสร็จ
คุณหมอ
ใบใบแจ้งหนี้นะ
ความดันนั้น
ไม่ใช่บาร์โค้ด
63 ปกตินะครับ
เพื่อมันเด้ง
วันนี้หมอใหญ่มาเองนะ
ดีไหมมั่นใจยัง
มั่นใจแล้วค่ะ
มั่นใจแล้วเนาะความดันปกติสูงไหม
อุปกรณ์
ไม่สูงค่ะ
โอ้ปกติเอาขอขอขอผู้ป่วยท่านต่อไป
อ๋อไม่ใช่ เมื่อกี้ดูเฉพาะที่
เอาปากขึ้นเอาปากขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็จะถอนเลยนะ
ฟันไม่มีจะถอนแล้วค่ะ
คุณคุณหมอคะขอตรวจหน่อยค่ะ
ขอตรวจตรวจตรงไหน
ตรวจตรงวัดวัดความดันค่ะ
ขอตรวจ
ผมได้
ไปก่อนไปก่อน
กลัวนะกลัว
อะตอนนี้ตอนนี้เราจะไปตรวจ
ปากหมอแล้วมั้ง
เอาลงแล้วเปล่า
ต้องเอากระดานใส่
โอ้ยังไม่ได้ของขวัญเลย
ยังไงหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ใช่ผู้ป่วยเด็ก เราทดสอบเครื่องมือก่อนที่จะไปมอบ
ใส่ได้ไหมนอกแขนใหญ่
นี่แขนเล็กแล้วนะคะเนี่ย
ก็ก็แปลกใจเหมือนกันยูทูบเบอร์แต่ละคน
อันนี้แค่แขนใช่ไหม
อาหารเย็นไม่กินอยู่เนี่ย
คุณหมอ คุณหมอเคสนี้น่าจะต้องฉีดยาครับ
ลูกยัง
หมอลอย
อ่ะนอนดีๆนอนดีๆอย่าพูดมาก
อันนี้ให้อาหารเจนะ อาหารเจอาหารเจผู้ป่วยคนนี้อาหารเจ
อะเดี๋ยวอย่าหัวเราะเดี๋ยวความดันมันขึ้น
เออ
ไม่ไม่ error เลยหัว
error
ต้องนิ่งๆทำใจให้สงบ
ต้องนิ่งๆ การหายใจสามนาที
ความดันไม่ขึ้นใช่ไหม
ต้องการหายใจสามนาทีนะแอน
เราต้องทำใจให้สงบนะ
ไปไม่ได้ทับทับใจ
เดี๋ยว
ทำไมว่า error สองรอบเลย
หมอหมอตรวจสอบด้วย
หมอยังไหน
หมอตรวจสอบด้วย
พอดีชมหมอว่าร้อนหมอเลยรุน
หมอหมอ
หมอเบลอ
หน่อยเราต้องทำใจให้สงบเหมือนเรากำลังจะไปอยู่ที่ไหนสักแห่ง
เอา
เอ๊ะ ฟังแปลกๆนะ
อะไรนะ จะไปอยู่ที่ไหนสักแห่งวะยังความดันปกติไหม
โอ้ขอต่อ
ส่งห้องไอซียูด่วนไหมคะ ความดันไม่ขึ้น
อันนี้คือทดสอบเครื่องมือก่อนนะคะ ก่อนถึงมือหมอ ว่าโอ้โหสมรรถภาพเป็นยังไงบ้างนะคะทุกคนอย่าบอกนะนอนหลับนะ
เดี๋ยวทำไมเครื่อง error สองรอบ
ฮะ
อ้าว
เอาวัดไม่ได้
ความดันประหลาดแล้วแบบเนี้ย
พอเจอหน้าคุณหมอแล้วความดันผิดปกติเลยบ่
ไม่ พี่ไม่พี่นวัดเหมือนมากเลยอะ
ฮะ
เหมือนหมอใหญ่
หมอใหญ่
ก็ใหญ่อะ
ต้องฉีดยาหมอ
ลองนะ
ความดันไม่อยู่แล้ว
รถหนึ่งคันนะ
ความดันไม่ปกติตรงนี้นะ
ไม่ปกติ ไม่ได้เลย
เอา
อ้าว
ก็ error อีกแล้วอะ
อ้าว
ก็เลิกเหรอ
เอาเอาเครื่องใหม่มาดิพี่ เอาเครื่องใหม่มาอีกแล้ว
มีการเปลี่ยนเครื่องใหม่
พี่เอาเครื่องใหม่มาพี่อันนี้เป็นการทดสอบนะ
สงสัย
FC
ความดันทุรังสูงเปล่า
แขนแขนใหญ่เกินไป
ไม่ได้เลยป้าเนี่ย
เครื่อง เครื่องมือนี้เขาห้ามตรวจคนกินเจ
อุ้ยไม่แต่ป้า
อ่า
โอ้โหป้า
เดี๋ยวเราเราเรา
ทดสอบเครื่องใหม่
เรามีเยอะ
ทดสอบเครื่องใหม่
โอ้พี่เบนอยากลองของใหม่ก็ไม่บอก
อยากลองของ
อยากทำใคร
บอกเออทีหลังบอกอยากลองของใหม่นั่นแหละ
หลัง บอก อย่าอย่าอย่าอุบอิบ
พาวยาฮูบิบ
อยากลองของใหม่อยู่ตอนนี้หิวข้าวนี่ถือกล้องก็ยังสั่นแล้วเนี่ย
ทำไมทำไมพี่พันธุ์ยกนิ้วอย่างนั้นอ่ะ
กำลังใจ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
จะมาบังกล้องทำไมอะ
อะไรเอ๊ะ
วันนี้มีการ
เอาโยกห้อยขามาดิ
อุ้ยเหมือนคนดูคนที่เขาอะไรคนอะไรแผนกเปลใช่ไหม
เออแผนกเป
ค่อยๆหมุนหน่อยมันจะพังก่อนไปส่งหมอ
เอาโยกขึ้นโยกลงก็โยกคนโยกขึ้นเอาเอวฮักบาดนี้ ขาก็
เตียงดีจริง ๆ เตียงเนี่ย
โอ้โห
เอาขาขึ้นหน่อยได้ไหมเอาขาขึ้นหน่อย
พอพอพอแล้วค่ะพอแล้ว
มันคอขึ้นแล้วขายังไม่ขึ้นเลยนี่คอขา
ไม่มันยกแค่หัวเข่านะ
ไหน
นี่พับหัวเข่า
เอาเหรอผมว่ายกขาขึ้น
ไม่ ไม่คือกำลังจะบอก FC ว่าสบายมากเลยที่เขาเอาขาขึ้นมาตรงเนี้ยสำหรับเอ่อผู้ป่วยที่แบบปวดขาเนาะแล้วก็ยกขึ้นได้สบายมาก แล้วช่วงเนี้ยมันก็จะโอเคสำหรับด้านหลังตรงคอ
มี FC เม้นเม้นมาอะไรไม่รู้ไอเตียงลมเตียงลมอะไรสักอย่างหนึ่งเตียงอัดลมหรือเตียงอะไรอ่ะมีหรือเปล่า
เบาะลมนะป้าทบะป้าอ่าป้าเบาะลม
อันนี้เหรอ
เวลาไม่ไม่เบาะลมมันจะมีลมไง
มันเป็นอีกแบบหนึงมัน
มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งที่มันมันเป็นถุงลมน่ะ
ไม่ได้เหมาะงานงานตรงเนี้ยเหมาะกับโรงพยาบาลเลยใช่ไหม
แล้ววันนี้เดี๋ยวจะมีเดี๋ยวจะมีคณะกรรมการชุมชนต่างๆ มาร่วมนะครับรับมอบด้วย
โอ้
เพราะว่าถ้าถ้าผู้ป่วยติดเตียงนานๆนะมันจะเป็นแผลกดทับเขาก็เลยใช้นอนถุงลม
ข้าวก่อนแล้วกัน
กินข้าว
ผู้มีประสบการณ์โรงพยาบาลบ่อย
บ่ายโมงครึ่ง
ไม่เพราะว่าน้องติดเตียงไงน้องติดเตียง
ให้เวลาเรา
เอ้าเหรอ
เราเลยขอเขาไว้ว่า
ต้องนอนเบาะแบบนี้ไม่ได้นะ มันร้อนไงมันร้อนแผลมันจะไม่หายสักที
อ๋อ
ก็เลยต้องนอนเบาะลมมันจะเป็นมันจะเป็นร่องร่องๆมันจะมีร่อง
มันจะมีระบายอากาศ
เออเลอร์บอกระบายอากาศ
อ๋อ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชม
แปดเลย
ต่อไปนะครับ
หมอต้องใส่คารา
ก่อนว่าคนอื่นเขาปกติถ้าแอนไม่ปกติเราเอาแอนไปตรวจจริงแล้วล่ะ
ตัวรถ
ยาวไปก็เราก็ให้ FC ดูว่าอ่าของเป็นยังไง
ปกติทั้งสองเลย
หัวใจ
นี่นะคะ
สูงไปไหม
หัวใจอันเนี้ยเหรอ
ที่ประจรใช่
โอ้ยปอดไม่บวมไม่เป็นไร
ปอดไม่ปวด
อืมปอดไม่บวมไม่เป็นไรหัวใจเต้นสูงปกติอยู่แล้ว กินยาตามปกตินะสี่ห้าวันหายฟังให้ดีๆได้
ใช่
ห้าวัน
โอเค อยู่ความดันอยู่ในเกณฑ์ปกติข้างบน 122 ข้างล่าง 72 พอดีเลยกำลังดีโอเค
ขอบคุณ FC
นี้พอดีนะครับ
อืมสำหรับคลิปนี้ก็
ทดสอบทดสอบ
นะคะ ก็ทดสอบนะคะว่า
เออเราก็จะได้รู้ด้วยเนาะว่าความดัน
ใช้งานนะคะ
ถ้าใครอยากรู้ความดั
อ่าคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ กับเอ่อคลิปการไปมอบนะคะ สวัสดีค่ะ
ยกยก
ตา